สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
เปิดค่าเทอมนุ้ย สุจิราต้องมีเงินขนาดไหนถึงเรียนได้ทุกมุมหรูหราแน่นไปด้วยคุณภาพเติบโตอย่างมีคุณภาพจริงๆสำหรับน้องปกป้องลูกชายสุดที่รักของต้นหอมศกุนตลาที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มวัยห้าขวบแล้วนับวันยิ่งดูหล่อออร่าโดยดีเจต้นหอมก็จะคอยอัปเดตพัฒนาการความน่ารักของลูกชายให้แฟนๆติดตามกันตลอดในอินสตาแกรมล่าสุดต้นหอมได้ทำคอนเทนต์และพาน้องปกป้องไปดูโรงเรียนใหม่ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับนานาชาติของครอบครัวนักแสดงสาวนุ้ย สุจิรานั่นเองโรงเรียนนี้ใช้เงินกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านตั้งอยู่ในย่านปทุมธานีบนเนื้อที่ สามสิบ ไร่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเชิงสะพานปทุมธานีหนึ่งใกล้ทางลงทางด่วนบางพูและถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่ที่นี่สอนเป็นระบบอเมริกันใช้ภาษาอังกฤษทุกวิชาเป็นหลักนอกจากนี้มีภาษาไทยภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นและภาษาสเปนเร็วๆนี้กำลังจะมีภาษาเกาหลีเพิ่มเข้ามาส่วนค่าเทอมสำหรับเด็กเล็กเริ่มต้นที่หลักแสนส่วนเด็กโตเริ่มต้นที่ สองแสน บาท
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ